สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เรื่องของวัยหรืออายุในการคบหาดูใจกันในสถานะแฟนนั้นสำหรับบางคนแล้วก็เป็นเรื่องที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตมากเลยทีเดียวครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ความรักต่างอายุ ในกรณีที่ผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายหนุ่มๆที่คิดว่าคบเป็นแฟนแล้วจะเจอแต่ปัญหาขี้บ่นนั้นไม่ใช่เสมอไป ข้อดีก็มีอยู่มากนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ข้อที่จะทำให้หนุ่มๆ happy เมื่อคบกับสาวรุ่นพี่เป็นแฟน ลองมาเปิดใจอ่านกันสักนิดสิครับ คุณสาวที่แอบเหล่หนุ่มอายุน้อยกว่า ก็แชร์ออกไปได้นะครับเผื่อเขาจะคลิกเข้ามาอ่านไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง เรื่อง take care ไม่เรียกร้องแถมบางทีให้มากกว่า สาวรุ่นพี่ก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรัก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาบ้าง เขาจะเข้าใจว่าหนุ่มน้อยอย่างคุณก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ สาวรุ่นพี่จะปรับความสมดุลในจุดนี้ได้นะครับ เพราะเธอจะไม่เรียกร้องให้คุณมาดูแลเธออย่างเดียว เธอจะรู้ว่าต้องเป็นทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับได้ครับ ข้อที่สอง เหตุผลมาก่อนอารมณ์ สาวรุ่นพี่ส่วนใหญ่จะใช้เหตุผลมาก่อนอารมณ์ เขาจะเข้าใจความรู้สึกดีว่าถ้าพูดไม่ดีใส่กัน ผลมันก็จะออกมาเป็นยังไง ถึงเขาจะโมโห ไม่พอใจคุณแค่ไหน น้อยครั้งครับที่จะเหวี่ยงหรือวีน แต่จะคิดก่อนพูดและพูดด้วยเหตุผล ถ้าเขาไม่อยากเสียหนุ่มน้อยอย่างคุณไป คุณมักจะไม่ได้เห็นเขาวีนใส่สักเท่าไหร่หรอก จริงๆนะครับ ข้อที่สาม เป็นที่ปรึกษาที่ดี คบกับรุ่นพี่ประสบการณ์ย่อมมีมากกว่า เมื่อคุณมีปัญหาเขาจะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน เป็นทุกอย่างทั้งแฟนทั้งเพื่อน คุณครู และพี่ที่คอยชี้แนะ โอ้โห เลิศไหมล่ะครับ ข้อที่สี่ เปอร์เซ็นต์โดนบอกเลิกน้อยมาก สาวรุ่นพี่หากเขาเคยผ่านเรื่องความรักมาแล้ว การที่จะตกลงคบกับใคร เขาก็จะต้องคิดไตร่ตรองในระดับหนึ่ง เพราะเขาก็ไม่อยากจะเสียเวลาหากจะคบแค่เล่นๆ ไม่จริงจัง ดังนั้นหนุ่มๆที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ไม่คบแบบเล่นๆ สาวรุ่นพี่ตอบโจทย์หนุ่มได้เลยครับ ข้อที่ห้า ทำให้คุณโตเป็นผู้ใหญ่ คบกับสาวรุ่นพี่ คุณก็จะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆจากเขา และถ้าหากคุณเลิฟกับเขาจริงๆ คุณก็จะรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นด้วย เพื่อที่จะได้ทำให้เขารู้สึกภูมิใจ ดังนั้นแล้วคุณจะรู้สึกไม่อยากหยุดนิ่งอยู่เฉยๆ active ตัวเองทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะได้ดูแลกันและกัน เดินไปพร้อมๆกันอย่างมีความสุขกันเลยทีเดียวครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะ คบกับสาวรุ่นพี่ก็มีข้อดีอยู่เยอะเชียวละ หนุ่มๆทั้งหลายลองหันไปมองรุ่นพี่รอบๆตัวบ้างก็ดีนะ เพื่อคุณจะเจอคนที่ใช่มาเติมเต็มให้กับชีวิตกันนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ